สำหรับกรณีวัคซีนโควิด -19 ประจำปีฉีดอย่างไรนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ฉีดปีละ 1 เข็มนะครับ แล้วก็ทางคุณหมอบอกเหมือนกันว่าสำหรับคนที่เป็นโควิดไปแล้วเนี่ยเขาให้นับว่าเป็น
ครับ
1 เข็มเลย
ครับผม
นะฮะก็นับหลังจากนั้นไป 3 เดือนนะครับ แล้วตอนนี้เริ่มฉีดได้แล้วนะครับสำหรับเดือนเมษาก่อนเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ฉีดพร้อมกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ถ้ากรณีฉีดไม่พร้อมกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยคือบางคนอาจจะไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดก่อน
ครับ
บางคนอาจจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก่อน
อืม
คุณหมอเขาบอกว่าจะห่างกันกี่วันก็ได้สำหรับ 2โรคนี้
ครับ ครับก็แล้วแต่สภาพร่างกายเพราะว่าจริงๆวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งก็ฉีด1เข็มเหมือนกันนะ แล้วผมก็ขอให้ในอนาคต รวมกันเลย
รวมเลย <laughs> เป็นเข็มเดียวจบเลย
รวมเข็มเดียว
นะฮะ
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้
เป็นวัคซีนรวมไปเลย
วิวัฒนาการทางการแพทย์แต่ว่าณตอนนี้ก็คือก็ฉีดแยกกันแต่ว่าไปฉีดทีเดียวพร้อมกันได้เลย
ครับ อืม อืม
นะครับอย่างคุณเก่งเนี่ยฉีดมาล่าสุดเมื่อไหร่ ปีที่แล้ว
หน้า ปีที่แล้ว
ช่วงนี้เขาแนะนำให้ไปฉีดได้เลย
อ๋อตอนนี้ได้แล้วใช่ไหม
ก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไป
ครับ อืม
คือเป็นช่วงก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝน
อืม
แล้วก็ช่วงฤดูฝนซึ่งช่วงนี้ก็มีความสุ่มเสี่ยง
ครับ อืม
ที่โควิดนั้นจะแพร่ระบาดได้ดี
ชอบอากาศชื้นๆเย็นๆโควิดน่ะอืม
ถูกต้อง ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นเนาะ
ครับ
แม้ว่าในภาพรวมเนี่ยสถานการณ์จะดีขึ้นเยอะ
ครับ
แต่ว่าอย่าประมาทนะครับเพราะว่าถ้าไปดูข้อมูลตามมาตรฐานโลกเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยแม้ว่าจะถอดโรคโควิดจากโรคภาวะฉุกเฉินแต่ว่ายังไม่ถือเป็นโรคประจำถิ่น
อืม อืม อ๋อครับ
เนื่องจากโควิดนั้นยังมีโอกาสที่จะกลายพันธุ์และเกิดการระบาดได้อีก
อืม
คือยังไม่สามารถวางใจได้เท่ากับไข้หวัดใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอระยะเวลาอีกนิดนึงและวิวัฒนาการทางการแพทย์
อืม อืม อืม
ถึงจะเป็นโรคประจำถิ่นเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เพราะฉะนั้นยังวางใจไม่ได้
อืม